สวัสดีครับนักเรียนพบกับกิจกรรมดีๆนะครับติวติดเทอร์โบเสริมความรู้สู่ความสำเร็จจากสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว.นะครับ ในวันนี้นะครับจะเป็นวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับผมเรียนกับครูพฤษนะครับอาจารย์พฤทธิพงศ์โลสวรรณนะครับเด็กๆพร้อมไหมยังครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ เรามาดูโจทย์ข้อนี้กันบ้างนะครับผมข้อนี้เห็นปุ๊บรู้ปั๊บว่าเป็นเรื่องของตรรกศาสตร์ถูกไหมครับเรื่องของตรรกศาสตร์นะครับก็จะมีคำศัพท์ต่างๆนานาที่มันเกี่ยวข้องเนาะนะครับอย่างเช่นคำว่าประพจน์ถูกไหมฮะนะฮะประพจน์คืออะไรลูกประพจน์ก็คือประโยคเนาะที่เมื่อเราได้ยินแล้วเราสามารถตัดสินได้ว่ามันจริงหรือมันเท็จถูกไหมครับนะแล้วก็นะครับประพจน์ต่างๆเหล่านี้เขาก็จะมีตัวเชื่อมถูกไหมฮะตัวเชื่อมในทางตรรกศาสตร์เนี่ยนะครับหลักๆนะมันก็จะมีอยู่กี่ตัวฮะมันจะมีตัวเชื่อมอยู่ประมาณ4ตัวแล้วก็มีตัวที่บอกค่าความจริงตรงข้ามอีก1ตัว ครูจะทบทวนนะครับอย่างคร่าวๆให้แล้วก็ให้เด็กนะครับเอาข้อสรุปนะครับเฉพาะที่ครูบอกและเน้นเนี่ยนะครับไปใช้ได้เลยเนาะเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องท่องตารางค่าความจริงก็ได้นะครับตัวเชื่อมอันแรกนะครับถ้าครูเขียนแบบนี้คือตัวเชื่อมอะไรลูกตัวเชื่อมและถูกไหม มันคือตัวเชื่อมและเนาะนะครับ ตัวเชื่อมและนะครับผมเด็กๆทราบไปว่ามันจะเป็นนะครับเป็นจริงเป็นจริงจริงครูใช้ t นะ t ย่อมาจาก true แปลว่าจริงนะครับเป็นจริง กรณีเดียวลูก เป็นจริงกรณีเดียว คือจริงทั้งคู่นะครับอันนี้ไม่ใช่อีโมจินะลูกนะคือจริงทั้งคู่นะครับผม งั้นแสดงว่าถ้าเกิดว่าประพจน์ถ้าเชื่อมได้แหละแล้วเผลอดันมีเท็จขึ้นมามันก็เท็จเลยถูกไหมเพราะว่าเราทราบแค่ว่าเป็นจริงกรณีเดียวคือจริงทั้งคู่นะครับ ตัวเชื่อมต่อไปลูกนะครับตัวเชื่อมต่อไปตัวนี้ครับ คล้ายๆตัว V เนาะตัว V คืออะไรครับผม ตัวเชื่อมหรือเนาะ เหมือนเราพูดว่าหรือเนี่ยมันแปลว่าอย่างใดอย่างหนึ่งถูกไหมนะครับแปลว่าตัวเนี้ยนะครับ มันจะเป็นจริงได้ง่ายมากขอแค่จริงข้างหนึ่งข้างไหนก็ได้ที่มันเชื่อมด้วยหรือนะครับก็จะเป็นจริงเลยแต่จุดเด่นของมันก็คือมันจะเป็นเท็จแค่กรณีเดียวลูก เท็จกรณีเดียวนะครับคือเท็จทั้งคู่ลูก คือเท็จทั้งคู่เนาะ หนูทราบไว้แค่นี้พอมันเท็จทั้งคู่นะครับผม ตัวเชื่อมต่อไปนะครับก็คือตัวที่เป็นลูกศรนะครับลูกศรอันนี้ คือถ้าแล้วลูกถ้าแล้วนะ ประพจน์ไหนนะครับอยู่ปลายลูกศรด้านหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะเป็นประพจน์หลังถ้านะครับส่วนอันไหนอยู่ปลายหัวลูกศรก็เป็นประพจน์หลังแล้วนะครับผมเวลาเราพูดว่าถ้าแล้วเนี่ยนะครับเหมือนเป็นข้อความที่เราสัญญาคนอื่นไว้นะครับเมื่อไหร่ที่เราผิดสัญญาก็แปลว่าค่าความจริงของถ้าแล้วก็จะเป็นเท็จ เมื่อไหร่ครับที่เราผิดสัญญากรณีเดียวเลยก็คือเป็นไงฮะหลังถ้าเป็นจริงแต่ว่าหลังแล้วเนี่ยนะครับเป็นเท็จนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าแล้วเนี่ยมันจะเป็น เท็จแค่กรณีเดียวครับ เท็จกรณีเดียวเนาะคือนะครับหน้าจริงหลังเท็จนะครับ เอาประมาณนี้พอเนาะนะครับมันจะมีก็ต่อเมื่ออีกนะครับแล้วก็มีนิเสธอีกนะแต่ว่าอันนี้ครูทบทวนเฉพาะที่มันปรากฏในโจทย์ข้อนี้แล้วกันนะครับถ้าเป็นก็ต่อเมื่อเด็กๆลองไปทวนเนาะก็คือมันจะมีค่าความจริงเป็นจริงเมื่อ ประพจน์ที่เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อมีค่าความจริงเหมือนกันนะครับเหมือนกันจริงต่างกันเท็จอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูครับโจทย์เขาบอกมาว่า นะถ้า P และ Q มีค่าความจริงเป็นจริงนะครับ และ R เป็นเท็จครับ ประพจน์ข้อใดเป็นเท็จ เราลองมาเช็คกันทีละอันนะครับอันแรกครับผม P เป็นอะไรนะครับ P เป็นจริงใช่ไหมลูกP เป็นจริง Q ก็จริงถูกไหมครับR เป็นเท็จถูกไหม เอาละนะครับเรามาดูทีละอันเนาะครูอาจจะต้องนะครับลอกแล้วก็ให้เด็กๆคิดไปทีละข้อนะครับ โอเค P จริง Q จริง R เท็จนะครับ เริ่มต้นนะครับเราดูในวงเล็บก่อนครับ Q เป็นจริง R เป็นเท็จเนาะ จริงหรือเท็จ เราบอกว่าหรือเนี่ยเท็จกรณีเดียวคือเท็จทั้งคู่ถูกไหมแสดงว่าถ้าไม่ใช่เท็จทั้งคู่มันก็จะไม่เท็จถูกไหมครับก็คือเป็นจริงนั่นเองนะตรงนี้ออกมาจริง ตัวหน้าเป็น P เป็นจริงนะครับหลังถ้าแล้วเป็นจริงถ้าจริงแล้วจริงนะครับก็ได้จริงถูกต้องไหมเพราะครูบอกว่าถ้าแล้วมันจะเป็นเท็จกรณีเดียวคือหน้าจริงหลังเท็จนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าไม่ใช่หน้าจริงหลังเท็จมันก็จะเป็นจริงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อแรกเป็นจริงนะครับแต่เขาถามหาข้ออะไรลูกเขาถามหาข้อที่มันเป็นเท็จเนาะเราก็ไม่ตอบข้อแรกนะครับผม ถ้าเป็นข้อที่2นะครับถ้าเป็นข้อที่2ถ้าเป็นข้อ2นะครับ P หรือนะครับ Q แล้ว R เอาละ P เป็นอะไรครับ P เป็นจริงเนาะ Q เป็นจริง R เป็นเท็จถูกไหม ตรงนี้ครับทำในวงเล็บก่อนนะครับ ทีนี้ถ้าทำในวงเล็บก่อนเนี่ยเด็กๆจะเห็นว่า Q ตัวหน้าเนี่ยเป็นจริงหลังเป็นเท็จถูกไหมครับหน้าจริงหลังเท็จถ้าแล้วก็ออกมาเท็จถูกไหมครับ แต่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ P เนี่ย มันเชื่อมด้วยหรือกับวงเล็บข้างหลังนะครับหรือมันจะเป็นเท็จกรณีเดียวคือเท็จทั้งคู่ถ้ามีจริงแหลมเข้ามาทั้งหมดก็เลยเป็นจริงเลยนั่นเองนะครับ โอเคไหม งั้นข้อแรกไม่ตอบเนาะเพราะถามข้อที่เป็นเท็จนะครับเอาละทีนี้เด็กๆพอจะเห็นภาพยังนะครับว่ามันเช็คกันยังไงนะครับผม ลองดูข้อ3บ้างนะครับลองดูข้อ3บ้างข้อ3นะครับวงเล็บครับถ้า P แล้ว Q ครับ หรือกับ R นะครับผมP เป็นอะไรนะ P เป็นจริงใช่ไหม Q ก็จริงถูกไหมครับแต่ R เป็นเท็จ งั้นถ้า P เป็นจริง Q เป็นจริงถ้า P แล้ว Q มันไม่ใช่เคสหน้าจริงหลังเท็จถูกไหมเคสนี้มันเป็น เท็จแค่กรณีเดียวนะครับเพราะงั้นถ้าหน้าจริงหลังจริงเนี่ยก็ได้จริงนะครับพอไปเชื่อมด้วยหรือนะครับจริงหรือเท็จก็ได้จริงนั่นเองนะครับ โอ้ไม่ตอบอีกแล้วนะครับเห็นไหมข้อที่ถูกมันอยู่ข้อท้ายๆนะครับคนออกข้อสอบก็จะมีลูกแกล้งเราประมาณนี้นะครับลองดูข้อ4บ้างครับผมลองดูข้อ4บ้าง นะข้อ4นะครับผม P หรือ Q นะครับผม ถ้าแล้วกับ R ลองใส่ดูนะครับ P จริงครับ Q จริงครับ R เป็นเท็จถูกไหม ในวงเล็บนะครับจริงหรือจริงหรือเป็นเท็จกรณีเดียวคือเท็จทั้งคู่ถ้าไม่เท็จทั้งคู่มันจะจริง นะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยในวงเล็บมันจะจริงนะครับวงเล็บมันคือตัวหน้าของตัวเชื่อมถ้าแล้วลูกนะครับหน้าเป็นจริง หลังเป็น R ก็คือเป็นเท็จอ้าวเรียบร้อยนะครับหน้าจริงหลังเท็จแบบนี้ ถ้าแล้วครูบอกว่าเป็นเท็จกรณีเดียวคือหน้าจริงหลังเท็จถูกไหมงั้นข้อ4เนี่ยนะครับก็เลยเป็นเท็จนั่นเองเรากำลังหาข้อที่เป็นเท็จนะครับงั้นก็ตอบข้อ4นะครับส่วนข้อ5ก็ ทำคล้ายๆกันนะครับเดี๋ยวเราถ้าเราลองแทนค่าความจริงเข้าไปมันก็จะออกมาเป็นจริงก็ไม่ตอบข้อ5เนาะนะครับทีนี้ เราพยายามนะครับสังเกตดูเนาะว่าถ้าเราทำเรียงเนี่ยมันก็จะไปเจอข้อที่ถูกช้านะส่วนข้อที่มันถูกเนี่ยเห็นไหมกรรมการหรือคนออกข้อสอบเนี่ยเขาจะแกล้งเรานิดนึงนะฮะเอาไว้ข้อท้ายๆนะเหมือนหลอกให้เราเสียเวลาเช็คข้อแรกๆนะครับงั้นอันนี้ไม่ยากเลยนะครับแค่เด็กจำนะครับในส่วนของจุดเด่นนะครับของตัวเชื่อมนะครับและหรือแล้วก็ถ้าแล้วไว้นะครับข้อนี้ก็จะทำได้ไม่ยากนะครับตอบข้อ4ครับ